พิณบ้านท่าเรือนะครับผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับตามลูกค้าสั่งนะครับ ครับผมแนะนำครับผมปิ้นโป่งไฟฟ้านะครับผม นี่ ซามอนแท็กสวยๆมากนะครับ นี่นะครับ จอกสีน้ำเงินนะครับผมสวยมากนะครับ ทรงจากน้ำแหลมนะครับ น้ำแหลม นะครับ สามพันแท็กนะครับ ครับผม นี่ครับ หรือใครที่สนใจแคนนะครับผม ก็มีส่งตลอดนะครับสินค้านอกจากพิณแล้วครับมีแคนนะครับ อ่า แคนพินบูดนะครับปีมีส่งเรื่อยๆนะครับอัปเดตมานะครับนี่ อัปเดตพิณแคนเสร็จใหม่ๆนะครับนี่แคนลิ้นเงินนะครับแนะนำอ่าถ้าจะไว้เป่า อ่า ไว้หัดไว้โชว์ไว้ดีดนะครับไฟไว้เป่านะครับ นี่แคนแปดอย่างดีนะครับลิ้นเงินนะครับแนะนำนี่นะครับสวยๆสินค้ามาตรฐานรับประกันนะครับ แคนบ้านท่าเรือแคนลิ้นเงินแคนแปดนะครับ อ่า ครับ อ่าลิ้นเงินครับนี่มี อ่าตามทับช่างรับประกันนะครับ ลิ้นเงินอย่างดีเสียงดี แคน นะครับแคนบ้านท่าเรือ นะครับ